สวัสดีค่ะวุ่นเรื่องวายมาแล้วค่ะ รายการที่จะพูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับวายนะคะ เรื่องที่นัทชอบสนใจหรืออยากจะพูดถึงค่ะ วันนี้จะมาส่องโมเมนต์คู่จ๊าบหลินค่ะทุกคน เย้ เคยมีคนขอมาเหมือนกันนะคะสำหรับคู่จ๊าบหลิน ซึ่งบอกเลยว่ารู้จักค่ะ เคยดูโมเมนต์ค่ะ <laughs> เพราะว่ามิสแกรนด์ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่นัทดูมากที่สุดและบอกเลยว่าพอดีว่าคนที่เชียร์ก็ได้มงนะคะ <laughs> ก็คือเชียร์หลินนั่นแหละ แต่ว่านั้นไม่ได้แบบว่าอยู่วงในแบบตามเชียร์ตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นนะ อยู่แบบวงนอกๆเลยคือแบบเห็นบ้างอะไรบ้างก็เลยเลือกจิ้มน้องไปว่าแบบดูน่ารักดีเชียร์อะไรเงี้ย สุดท้ายหลินก็ได้มงมาก็ดีใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าเคมีคู่นี้ต้องเคยเห็นอยู่แล้ว เพราะเคยเห็นแบบเขาไลฟ์คู่กันอะไรกันบ้าง เป็นมิสแกรนด์ปีที่แบบนัทดูที่สุดแล้วอะทุกคน เพราะฉะนั้นก็เลยแบบพอรู้พอเห็นมาบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูเคมีน้องๆกันว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ คอมเมนต์พูดคุยกันค่ะ ไปงั้นเราไปดูกันจ้ะค่อยคุยกันท้ายคลิปค่ะ
ไปอาบน้ำ
เอ้ยตีทำไม มือหนัก มือก็หนัก หนูมือหนักมากอ่ะ
คลิปนี้ยังไม่เคยเห็นเลยทุกคน เพิ่งเคยเห็น
ฉันมี รู้แต่ว่าตอนนี้ไม่อยากใช้
<laughs>
ฉันแงเธอก็ง้อดีๆง้อฉันง้อฉันหน่อยนะตื้อหน่อยสิ ขอดีๆเขาแค่เป็นคนสำคัญ ฉัน
โมเมนต์เขาตาเล็กตาน้อยกว่าที่นัทคิดนะเนี่ย
คุยกับใครอะ
รับด้อมไหม พี่กินหน้า
ตอนนี้ฉันยังรัก
ใครเหม็น
ไม่ไร
เหม็น
ไม่อะไร
เดี๋ยวเขาหาว่าใช้ความรุนแรง ช่องหนูจะบินแล้วเนี่ยปักตะกร้าก็ไม่ได้
ส่วนตอนนี้กำลังสบายไม่
พี่ไปเก็บของมันจะดึก
ก็นี่ไงแพ็คกล่องอยู่
ไปสิ
อย่าดื้อกับพี่พี่ไม่ชอบ
หนูก็ไม่ชอบ
อะไรพี่ไม่เคยดื้อ
แต่หลินชอบคิดว่าน้องอายอ่ะ28อะไรเงี้ยมาตลอด
นี่คิดว่าเป็น40มาตลอดนะ
หนูเช็คหน้าด้วยค่ะ ใจมาก ประสบการณ์ผ่านมาเยอะเกิน
อ๋อคนอื่นสวนกลับน้องพูดตี โอ้ ใบมินติดยันฟันนะลูก เอ็นดู
เราจะให้ใช้ปากเอาออก
เอ้ย กลางไง
อีก3เอง
อีก3นะคะ อีก3นะคะ
ขอ100,000
ขอ100,000ได้ไหมคะ
เออขอ100,000พูดดีๆดิ
ขอ100,000ได้ไหม
อุ้ยอ้อนไปเขาไม่ชอบหรอกเขาไม่ชอบบอกผู้ชายดุดัน
อยากถ่ายรายการ
ขอ100,000ได้ไหม ครับเมีย
กับเมีย
แสนหอมเขาบอก
100,000หอม
หอมหัว
โอ้พี่หลินวันนี้ก็เห็นเลยมึงหอมพี่หลินนะฮะ
โอ้เพลง
เขาบอกพี่กิจเบื่อเมียเหรอ เบื่อเมีย
พี่กิจ
ไม่เบื่อ ฮะ
ไม่มีเมีย
เหรอก็ได้
เมียมีเมียพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มาแปลว่าเมียไม่มี
เอายังคะเอายังคะทุกคนคะ
ทำไมถึงเป็นพี่กิจก่อนทุกคนเล่าด้วยเล่าให้ฟังด้วยค่ะ
ให้เราพบกันทันใด
หลิน
บอลลิขิต
อ๋อ
โอ้ หลินลูก ดูสายตาน้องดูสายตาน้อง ไม่แล้วมันจะหามากถ้าแบบว่าใบมินดันดันกลับอ่ะ เอ้ยเนียนเนียน น่ารัก
แบ่งมาอยู่ข้างขวาบ้างก็ได้
กินนงกินน้ำจะติดแก้วไหม ดู นี่
เออ
มันติดนะคะ
<laughs> ชอบอ่ะ
จะไม่คิดจะไม่คิดแต่มันก็ไม่ง่ายเลยสักนิดเลยสักนิดอยากจะเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทรู้ว่าไม่มีสิทธิ์แต่ที่ใจไม่ฟัง ไกล กันจะไม่คิดไกลไกล กันที่จะห้ามใจ
เมื่อวานใบมิ้นยังดูรูปมาปางใส่บิกินี่หุ่น
คลิปนี้นัดดูแล้ว
แล้ว
นี่เลยถามชอบเหรอ ชอบหุ่นแบบนี้เหรอ
เอาแล้วไปหึงเห็นไหม
ถามชอบเหรอ ชอบหุ่นแบบนี้เหรอ
เอาแล้วไปหึงเห็นไหมขนาดแค่ดูมะปางเป็นเพื่อน
ถามเฉย
ฟังแค่มะปางเธอยังแบบตะโกน ฟังแค่มะปางเธอยังแบบตะโกนขนาดนี้แล้วเป็นรุ่นน้องที่สวยๆกว่าเธอเธอจะไม่ขนาดไหน
ฉันถามเฉยๆว่าชอบเหรอ
ก่อนแล้วบอย
เป็นมาร์กหน้าพี่หลินตัด93คาราเมลฮะ Why you don't love me?
You ทิ้ง me อ่ะ
I have work to do.
ถามถึงดวงชะตาว่าเราเข้ากันได้ไหม จากราศีหรือลัคนาก็คงไม่เท่าหัวใจ ดวงสมพงษ์ก็คง
You ทิ้ง me again อีกแล้วอ่ะ You ทิ้ง me every time อ่ะ I bored อ่ะ I bored you very much. I don't love you.
I love you.
You ทิ้ง me ไปเลย
I love you. You go stay with I your friend ก่อนไง
ดวงสมพงษ์ก็คงไม่เท่ากับใจที่มันสนใจ
เธอหวานหอม
เห็นไหมล่ะ
เราก็เลยเอาคาราเมลให้เธอ
พี่นุชา
เดี๋ยวพี่ไปเดทกับยูเฟิร์นจ้ะ
อ๋อแล้วของเราอ่ะ
ชาติหน้าฉันใดยังไม่รู้ รู้แค่ตอนนี้มีเธออยู่ แค่นี้
ของกินด้วย ของหนูอะอร่อยเพราะหนูไปเวฟครีมที่อร่อยเพราะหนูไปเวฟครีมที่มีคาราเมล
นี่ก็มี
ไม่เหมือนกัน
เหมือน
เฮ้ย
ไม่ แล้วไววินดูเป็นแบบ feel แบบอะไรรู้ไหมเด็กน้อยห่วงของกินมากเลยลูก เอ็นดู
ไปสระผมก็นั่นแหละ
โทรศัพท์อยู่ไหนวะอีกเครื่องนึง
พี่กินหลับไปแล้ว
นี่แต่งหน้าแนวไหน
แนวนั่ง ถ้าแนวนอนจะเป็นอีกแบบนึง
นี่ทำผมทรงนี้เหรอ
เดี๋ยวติดกิ๊บแป๊บนึง
อะไร
โอ้โห
เธอ baby ผมนั้นมีแค่เธอเลย Got too many girl แต่ว่าไม่ได้คิดอะไรที่เกินเลย แค่ในบางเวลามีคนเข้ามาผมคงไม่เหมือนเชยสมมติซูเปอร์สตาร์แต่กลับบ้านมาก็มีแค่
อุ้ย สาวไว้หนูปิดแล้วค่ะ
<laughs> งั้นก็ไม่ต้องพูดแล้วนะว่าใครติด
ไปเปลี่ยนชุดเถอะ
skinship อะทุกคนมันชัดอะ
จะเป็นประจำว่าเธอน่ะรักฉัน
มันชัด
ถอดผมให้แล้วจะไม่วุ่นวายอีกเลย
ไหมและหากว่าเธอน่ะบอกว่ารักและเธอน่ะรักแค่ไหน รักเท่าฟ้าและมหาสมุทรรักเท่าพื้นดินและพื้นน้ำรักฉันที่สุด
ถอดผมให้แล้วจะไม่วุ่นวายอีกเลย ได้ไหม
เธอบอกว่าบางทีมันยากที่จะอธิบายไม่ต้องกังวลจะไม่ไปไหนจนกว่าวันสุดท้าย ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่เชื่อใจ ฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อฉันนั้นไม่ใช่เพื่อใคร ย้ำคิดย้ำทำอยากได้ยินซ้ำๆ เวลาเธอหายไปก็อยู่กับใจช้ำๆช่วยมองตาตอนฉันข้างเธอ ฉันยังรอฟังเธอรู้ไหม เธอต้องห้ามมาอยู่ ไม่นะมัว
เพราะว่าหนูเป็นแฟนกับพี่หลินมาลิน
จะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ
GMS หรอ
อ้าวจบทุกคนเคมีก็คือบอกเลยว่าน่ารักมากนะคะ บาง moment นัทก็แบบว่าเห็นมาบ้างอยู่แล้วนะคะ แต่บาง moment ก็ยังไม่เคยเห็นเลย คือคู่นี้นัทบอกเลยว่าน่ารักหลินดูแบบว่าเป็นความสดใส ดูเป็นคนขี้เล่น ดูติด skinship ดูต้องใกล้ชิดกับเราอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดูแบบต้องใกล้ชิดกับน้องแล้วคือแบบทุกอย่างคือน่ารักอะถ้ามีคนคนนี้อยู่ในชีวิตนั้นว่าแบบดีนะ คือแบบเป็น energy บวกๆอะแบบว่าเวลาเรานอยเวลาอะไรก็มีคน boost ให้อะเข้าใจ feel ไหมทุกคน <laughs> คือแบบดีมาก ส่วนจ๊าบหรือใบมิ้นท์น่ะนัทรู้สึกว่าน้องอ่ะคือนัทก็เห็นน้องมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วคือนัทอะรู้จักใบมิ้นท์มาจากแม่แอนนาแหละที่แบบว่าตอนน้องประกวดก็แบบว่าแม่ก็ช่วยน้องอะไรเงี้ยเนาะโปรโมทนู่นนั่นนี่อะไรทุกอย่างก็เลยแบบได้เห็นผ่านตาตลอด ซึ่งนัทอะเอ็นดูอยู่แล้วเพราะนัทรู้สึกว่าน้องเป็นคนน่ารักแล้วแบบเป็นคนที่แบบเวลาพูดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีจังหวะโบ๊ะบะของตัวเองแต่พอมาอยู่ด้วยกันนะทุกคนนัทรู้สึกว่าเคมีคือแบบว่าคือน่ารักอะคือด้วยความที่จ๊าบเขาจะเป็นคนนิ่งๆหรือบางจังหวะก็จะแบบว่าด้วยความที่มีพี่มาวอลแวร์เขาจะเออเออเอออะไรของเขาอย่างเงี้ยซึ่งมันน่าเอ็นดูดีนะนัทว่าน่ารักดีเคมีของคู่นี้นะคะ ก็รอดูไปเรื่อยๆละกันนัทได้ไปเห็นคลิปมาที่แบบว่าหลินบอกว่าเนี่ยคือไปขอบอสครบจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วไปดูคลิปนั้นมาไงแล้วก็เลยแบบโอ้คู่นี้นี่เคมีนี่คือแบบไม่ธรรมดาค่ะทุกคนไม่ธรรมดาจริงๆ <laughs> ก็รอดูเคมีกันต่อไปนะคะเผื่อมีโอกาสได้ทำ part 2ฉันก็คอมเมนต์มาได้อยากให้ทำจ๊าบหลิน EP 2อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าอยากให้ทำคู่อื่นไม่ใช่แค่มิสแกรนด์นะคู่อื่นเลยก็ได้แบบว่าคู่ไหนก็ได้ชายชายก็ได้หญิงหญิงก็ได้คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะคะเผื่อแบบมีโอกาสได้ทำนะทิ้งเอาไว้ก่อนพิมพ์ทิ้งไว้ก่อนทำไม่ทำอีกเรื่องนึงเพราะว่ามันไล่ไปตาม step ตามแต่ละคู่ตามแต่ละอาทิตย์นะอาทิตย์นึงมาแค่คลิปเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนก็ต้องใจเย็นๆนะคะเพราะจ๊าบหลินคนก็ขอกันมาเยอะมากกว่าจะได้ทำเป็นไงล่ะทุกคนทิ้งไปกี่เดือนนะกว่าจะมีโอกาสได้ทำนะโอเคเพราะฉะนั้นก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเวลาคลิปใหม่ๆมาจะได้แบบว่าเห็นกันได้แบบรวดเร็วเนาะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคนถ้าแบบว่าคนดูเยอะหวังว่าจะมีโอกาสได้ทำ EP 2 ค่ะบ๊ายบายค่ะ